สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเปิดตรงบ่อเลย ตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นแล้วนะครับ ประมาณเกือบๆ 5 โมงเย็น ของวันพฤหัสนะครับ ในเดือนกันยานะฮะ เดี๋ยวนะวันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่ นี่เลย วันที่ 9 กันยานะครับ 4 โมงเย็น 57 นาที ก็มาให้ดูวันนี้ผมให้อาหารปลามื้อเย็น 1 รอบ ปกติผมจะให้แค่มื้อเช้านะครับ แต่วันนี้ให้มื้อเย็นด้วย นะครับ เพราะว่าพอดีเราล้างกรองไปมันสะอาดก็เลยฉวยโอกาสให้ตอนเย็นด้วยเลยนะครับ เป็นไงครับปลาสวยงามเนาะ ก็ปลาน้องใหม่ก็เริ่มเติบโตอวบอ้วนนะครับ นี้ผมให้อาหารปลาตัวนี้ค่อนข้างดี นะครับ เป็นอาหารปลาที่ตอนนี้ถือว่าสำหรับผมนะ ดีมากคือมันกินแล้วมันอวบ นะครับอวบอ้วนแล้วก็ขาวแล้วก็น้ำไม่ขุ่น นะครับ อันนี้ไปให้เพื่อนๆดูว่าผมเนี่ยเตรียมไว้แล้วนี่ครับ กะละมังวัดไซส์นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันศุกร์นะผมจะทำการวัดไซส์ปลาชิโร่ที่เราได้ทำนายทายกันไว้ ในคลิปที่แล้วนะครับ เราจะทายตัวชิโร่ว่าความยาวทั้งหมดกี่เซน นะครับชิโร่ตัวที่อยู่ในบ่อนี้ตัวนี้นี่เองนะครับ ตัวนี้เลย นี่ชิโร่ตัวนั้นนะครับ เขาจะมี ตุ่มเล็กๆแดงๆอยู่ที่ตัวนะฮะตัวนั้นนะฮะ ดูเลยครับนี่ยังมีโอกาสทายทันวันสุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะวัดแล้วแล้วก็จะเฉลยเลยนะครับ แล้วก็จะ จับผู้โชคดีออกมาเลย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยาวกี่เซนนะครับ ใหญ่มากชิโร่ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำการวัดไซส์แล้วนะฮะ นะครับ ให้ดูรวมๆเลยนี่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะโอเคนะ ทุกคนนะครับ แล้วเราก็จะแจกปลาคราฟนะครับ นะสำหรับผู้โชคดีผมจะพยายามหากิจกรรมมาแจกเรื่อยๆ อาจจะเดือนละตัว2ตัว3ตัว4ตัวแล้วแต่เลยนะครับ ไม่ได้กำหนดนะครับ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าตัวนี้จะถูกวัดในกะละมังอันนี้โอ้โหนี่ พอเห็นภาพเลยนะ นี่ มันมุดไปแล้ว นู่นตัวนู้นนะ ตัวนั้นนะนี่เราดูกะละมัง โอเคไหม นี่ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้นะครับตัวนี้ เห็นนะฮะเราดูกระมัง บางคนพอคาดคะเนได้ นะครับเราจะเอาคนที่แม่นยำที่สุดนะครับถ้าเกิดว่ามัน ตอบถูกซ้ำกันเราก็จะจับฉลากโอเคไหม ผมจะจับฉลาก ตรงนั้นเลย ถ่ายเป็นคลิปให้ดูในคลิป ถัดไปนี้เลยนะครับ ก็คือคลิปเฉลยเนี่ยนะครับ ตัวนั้นนะตัวนั้นนะนี่ครับตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะ นี่กระมัง นี่นะฮะนี่ ตัวนี้นะครับ ดูนะครับดู กระมังนี่ วันนี้ผมก็เลย ให้อาหารปลา รอบเย็น นะครับฝนตกก็ไม่กลัวบอกแล้วนะฮะ ผมล้นน้ำทุกวันแต่ว่าบ่อนี้โชคดีว่ามันอยู่ตรงนี้แน่มีหลังคา นะก็สบายชิวๆแต่เราก็ยังล้นน้ำอยู่นะ ผมก็ยังล้นน้ำทุกวันนะบ่อนี้ผมล้นเช้าเย็นเลย นะฮะ 8-9 โมงเนี่ยล้นรอบหนึ่ง นะครับประมาณ 20% 30% พอตอนเย็น 5 โมงเย็นตั้งออโต้ไว้ก็จะมีการล้นอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้สุขภาพแข็งแรง นะครับปลาเขาได้น้ำใหม่มันก็จะ โตเร็วแล้วก็อวบอ้วนผิวจะสวย นะครับผิวเงานี่ เงาไหมครับนี่ชิโร่น้องใหม่เราโตแล้วนะฮะปลาที่เคยอยู่ในกระชังนะ เป็นไงครับชิโร่กินลินโอ้โห เอ้ยไม่ใช่โชว์ผู้ผิดโชว่ากินลินนี่ตัวนี้นี่ เห็นไหมฮะเริ่มโตแล้วนะโชว่ากินลินตัวนี้นะฮะ สวยไหมครับนี่ น้องใหม่ของเรานะครับเริ่มโตแล้วตัวนี้โชว่ากินลินนะครับ กินโชว์เลย นะโชว่าตัวนี้ก็ เป็นตัวหนึ่งที่เราซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มโต นะครับโชว่ากินลินนะครับ โตสวยมากนะครับ ผมก็มีปลาแปลกๆนะ หลายตัวอยู่นะครับก็ พี่ๆก็เพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกัน นะครับ ตัวนี้โชว่ากินลินนะครับ โซลากอยนะโซลากอย ผิวสีอ่อนๆนะฮะสวยๆนะครับ ฮิแดงๆเลยนะครับฮิแดงๆนะครับ อันนี้ฮิส้มนะฮะ ฮิส้มก็มีฮิแดงก็มีนะครับอันนั้นแดงแป๊ดเลย นะครับ อาซากินะครับตัวนี้ โอ้ตะข่าย งามๆเลยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับที่เราจะวัดไซส์กันนะฮะพรุ่งนี้นะครับ วันนี้วันสุดท้ายที่จะทายแล้วนะฮะพรุ่งนี้ก็ จะรู้ผลแล้วนะฮะว่าใครจะได้ปลาคราฟผมไป ตัวนี้สวยไหมครับตัวนี้ ตัวนี้เลี้ยงมา4 ปีแล้วนะ ผมมีอยู่2ตัวนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนี่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราวัดไซส์นะมีตุ่มจำได้นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วัดไซส์เสร็จปุ๊บผมก็จะทำการแกะตุ่มมันด้วยเลย นะฮะฉีดยาด้วย รักษาตุ่มให้เขาหน่อย นะ จะได้ ผิวจะได้กลับมาสวยเหมือนเดิม นะครับ ก็ ปลาบ่อนี้ก็เป็นปลาที่เราพยายามดูแลนะครับ เลี้ยง นะครับ ก็จริงๆก็เราก็เน้นน้ำสะอาดนะฮะ ผมเน้นน้ำสะอาดไว้ก่อนคำว่าน้ำสะอาดคือกรองต้องสะอาดนะครับ บางคนแบบเอ้ยน้ำดูใสๆแต่ทำไมปลาป่วยแสดงว่ากรองสกปรกนะครับ ล่าสุดก็ผมก็มีให้คำแนะนำเพื่อนๆสมาชิกเราไป 2-3 ท่านนะฮะปลาก็หายป่วยเรียบร้อยแล้วก็ผมก็บอกไปแล้วว่าต่อไปควรจะต้องทำยังไง นะครับ วันนี้ก็ ถ่ายคลิปยามเย็นนะฮะตอนเย็นๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะทำการวัดไซส์แล้ว ผมก็ถ่ายคลิปให้ดู ตัวนี้นะครับนี่มีตุ่มนะฮะ ยังไม่ได้แกะตุ่มออกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแกะ ครับ คราวนี้ ผมก็ จะแจกปลาเพิ่มอีก1ตัวแล้วกันใครดูคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ผมจะแจกปลาเพิ่มอีก1ตัวนะฮะ ดูนะครับ เห็นมือผมไหมครับ นี่ครับ นี่ให้เพื่อนๆทายนะครับว่ามือผมเปื้อนอะไร เห็นไหมครับ ดูนะครับ ทายนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนทายเอานะครับว่ามือผมเปื้อนอะไร เห็นไหมครับนี่ให้ดูนะครับที่นิ้วโป้งก็มีที่ตรงนี้ก็มี นะครับ มือฝั่งนี้ก็มี ทายนะครับเปื้อนอะไรโอเค ใครดูคลิปนี้ก็โชคดีแล้วครับ อาจจะได้ปลาผมอีกตัวหนึ่งนะฮะ ให้ทายว่ามือผมเปื้อนอะไรนะครับ โอเคไหมครับ ก็เดี๋ยวเรามาทายกันนะฮะ เพราะนั้นแจกปลาอีกหนึ่งตัวนะใครดูคลิปนี้ก็ทายมาด้วยนะครับว่ามือผมเปื้อนอะไร ก็จะแจกปลาอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เฉลยพร้อมกันเลยเพราะนั้นเราจะเฉลยเป็น2คำตอบ นะครับจาก2คำถามนะ ปลาชิโร่ยาวเท่าไหร่นะครับที่เป็นเซนติเมตรนะฮะ กับ มือผมเปื้อนอะไรนะครับ เอาคำตอบที่ถูกต้องเป็นหลักแล้วก็ถ้า มีผู้โชคดีตอบถูกมากกว่า1ท่านก็จะจับฉลากเอา แฟร์ๆนะครับจับถ่ายคลิปจับเลยนะครับ โอเค นะ วันนี้ก็ให้ดูคลิปประมาณนี้โอ้ย โชว่าอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ น้องใหม่เรา ยังตัวเล็กอยู่นะครับ ประมาณสัก30 เซนเกือบ30บูโดโกโลโมะนะฮะ ชิโร่กินลินนะฮะ นี่ก็โชว่านะครับ โชว่าดอยนะครับ ดอยโชว่า2ตัวนะฮะ นี่ก็ดอยโชว่าอันนี้บูโดโกโลโมะนะฮะโกโลโมะเรานะ ก็ตอนนี้ปลาใหม่ๆก็เริ่มตัวใหญ่ขึ้นนะฮะ โอ้นี่ไปออตรงน้ำเมื่อกี้ผมเปลี่ยนกรองตัวนี้นะฮะ ล้างกรองไป ปลาว่ายไปอยู่ตรงนู้นเลย นะครับ โชว่าเยอะขึ้นนะฮะผมก็เริ่มชอบโชว่ามากขึ้นนะตอนนี้ ก็ต้องบอกตรงๆว่าเริ่มชอบมากขึ้น เพราะว่าเราก็เริ่ม มีตังซื้อ ตัวสวยๆมานะครับมันก็เริ่มแบบสวยๆถูกใจเนาะ โชว่านี่ถ้าสวยแล้วสวยเลยนะ ถ้าตัวไหนสวยๆแล้วสวยเลยเนี่ยตัวนี้ดำไปเนี่ยโชว่าดำโอ้โหดำสวยดำปึ๊ดเลย ดำเป็นหมึกเลยนี่ตัวนี้ โชว่ากินลินนี่โชว่าธรรมดานะฮะ อันนี้โชว่าดอยนะครับ คือถ้าตัวสวยก็สวยจริงๆเลย นะพอโตขึ้นมันก็จะยิ่งสวยนี่ครับนี่ครับปลาแปลกสวยไหมฮะ มี2ตัวนะครับ ผมมี2ตัว ดูเพลินๆไปนะฮะ ปลาคราฟนี่เลี้ยงแล้วมันเพลินนะครับ แล้วก็อายุปลาก็ค่อนข้างยาวนานด้วย นะครับ บางตัวก็น่าจะมีเป็น10 ปีเลย มันก็คุ้มดีนะครับกับการลงทุนในการซื้อมาเลี้ยง ซื้อมาดูแลนะครับ นี่โซล่ากอยนะที่ตามหากันเยอะๆโซล่ากอยผิว สีอ่อนๆนะครับโตขึ้นสวยมากนะ ผมก็มีกับเขาตัวหนึ่งนะครับแต่จริงๆผมได้มา2ตัวแล้วนะ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งกำลังจะเดินทางมานะครับ เห็นว่าพรุ่งนี้จะมาส่งเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะฮะ โซล่ากอยผิวสีอ่อนๆผิวสวยๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ติดตามกันว่าใครจะได้รางวัลเป็นปลาคราฟ2ตัวนะครับ โอเคขอบคุณครับที่ติดตามนะครับช่องเต้าเหน่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ